ยิ้มหวานให้แม่หน่อย ยิ้มหวานจ้าลูก ยิ้มหวานค่ะ อุ๊ย อุ๊ย จะตก จะตก ยิ้มหวานด้วย ยิ้มหวาน ยิ้มสวยๆ ยิ้มสวยๆ ค่ะ มันจะค่อมลูก ใช่ไหมคะ ยิ้มหวาน ยิ้มหวานให้แม่หน่อยค่ะ มา ยิ้มหวาน ยิ้มหวานสวยๆ ยิ้มสวยๆ นิด ยิ้มสวยๆ ค่ะลูก ยิ้มสวยๆ ยิ้มสวยๆ ยิ้มหวานๆ <laughs> ยิ้มหวานๆ จ้า พอแล้วนะ